สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ เอ่อ เลขดับนะคะ เลขดับที่แอดลงผิดนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ที่ทักที่ท้วงกันมานะคะ นี่แหละค่ะ ดูช่วยกันนะคะ ผิดพลาดตรงไหนแอดก็จะได้รีบแก้ไขนะคะ บางทีทำหลายแนวทางนะคะ ตาลายค่ะ ถามว่าเช็คไหมนะคะ ก็เช็คอยู่ค่ะ แต่มันไม่เห็นนะคะ ทุกคน ขออภัยหลายๆจ้ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะคะ มันคือดับแนวนี้เนาะ มันก็ดับผิดนะคะ แอดใช้ดับสูตรใหม่นะคะ ตัวนี้ใช้ดับสูตรใหม่เลยนะคะ แต่ว่าจะมีดับตัวเก่าให้ดูอยู่นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ เดี๋ยวให้ดูชุดเต็มคู่ดับนะคะ ชุดเต็มคู่ดับของเรานะคะ ทุกคนนะคะ เอามันคือดับสองหน่วยบนนะคะ ดับสองหน่วยบนนะคะ สามสองข่อยมันคือสิไปอยู่ใส่ระบาดดับศูนย์เอ่อสิบบนนะคะสิบบนดับศูนย์นะคะ ทุกคนนะคะ นี่เนาะ ก็แก้ไขแล้วก็ ถ้ามันมาอย่างนี้นะคะ กับเรียบร้อยเลยบัวบาท เอาบสนดับละค่ะงวดนี้ผ่านไปก่อนนะคะ อุตส่าห์ฟันเม็ดเดียวสามสองนะคะ ฟันเม็ดเดียวแล้วนี่แอดฟันบนเม็ดเดียวสามสองนะคะ ทุกคนนะคะแอดฟันไปแล้วนะคะ ฟันเม็ดเดียวเลยสามสองนี่ฟันแล้ว ฟันเม็ดเดียวนะคะ สูตรไม่ให้แต่ใจรักนะคะ แต่ว่ามันติดดับนะคะสามสองติดดับนะคะ ไม่รู้ดับหรือเด่นละค่ะ จะหลุดนะคะ ทุกคนนะคะ ดับหรือเด่นวูสีหลุดค่ะ ลองเบิงเด้อแอดสิเน้นถือบอนะคะ แต่ว่าเด่นบนแอดกับเด่นบนหลานนะคะ ชนกันอยู่ที่เอ่อสี่เจ็ดนะคะ เด่นบนแอดกับบนหลานชนกันอยู่ที่สี่เจ็ดนะคะ แต่แอดไม่ได้ใช้สี่นะคะ แอดไม่ได้ใช้สี่มามาทำเป็นตัวเด่นนะคะ แต่ว่าในในชุดเต็มนะคะ ชุดใหญ่ชุดสามตัวแอดใช้นะคะ <laughs> ชุดสามตัวบ่ใส่ เอ้ยชุดสองตัวบ่ใส่นะคะ ถ้าถ้าใช้มันก็จะมีสี่มาด้วยนะคะ ก็จะเป็นหนึ่งสามเจ็ดสี่บอกเพราะว่าแอดอีกสูตรหนึ่งแอดชนกับหลานอยู่ที่นะคะ ชนกับหลานอยู่ที่เอ่อสี่เจ็ดเนาะสูตรบนนะคะ ว่ากันไปแล้วค่ะ ลองเบิงเด้อลองลองลองพินิจพิจารณากันเอานะคะเอามาดูดับก่อนนะคะ ตัวดับตัวนี้ที่เราจะต้องแก้ไขเนาะนี่นะคะนี่สูตรบนแอดกับบนหลานนะคะ มันชนกันอยู่ที่สี่เจ็ดแต่มันชอบลงล่างนะคะ มันชอบไปเข้าล่างนะคะแอดก็เลยไม่ไม่ไม่ได้เน้นที่บนนะคะ ไม่ได้เน้นที่บน ก็สี่เจ็ดหรือมันจะขึ้นบนอยู่บางงวดนี้ค่ะ ต้องรอดูนะคะ งวดนี้ เอ้าแอดบ่ค่อยมักสี่เนาะ <laughs> แอดก็ตัดถิ่มโลดแล้ว เอาไหนล่ะเลขดับข่อยอยู่ซ้าย นี่นะคะ เลขดับนะคะ นี่เนาะอันนี้เป็นสูตรใหม่นะคะ เป็นสูตรใหม่ ดับหลักร้อยนะคะ ให้ไปที่ดับหกนะคะ ดับสิบดับสิบสู่ศูนย์เนาะดับหน่วยคือสองนะคะ อันนี้คือสูตรใหม่นะคะ สูตรเก่านะคะ ดับร้อยนะคะ ดับร้อยคือเก้านะคะ ดับสิบบนนะคะ ดับสิบบนคือหนึ่งเนาะ แล้วก็ ดับหน่วยคือดับหกนะคะ แอดเฮ็ดถูกต้องแม่นบ่ อ่า นี่นะคะ ถ้าถ้าสูตรเก่านะคะ ตัวนี้สูตรเก่านะคะ ตัวนี้เป็นสูตรใหม่นะคะ ไม่รู้จะยังไงนะคะ บนนี่มีปัญหานะคะ แต่ว่าล่างนี่ ล่างนี่ยังไม่หลุดนะคะ ล่างนี่ยังไม่หลุดดูจากสถิติได้เลยนะคะ ล่างนี่เนาะ สถิติล่างนะคะ สถิติล่างนี่ยังไม่หลุดค่ะ ก็ขออย่าให้หลุดเถอะจ้ะ สถิตินี่ค่ะ ดับล่างยังไม่มีปัญหาค่ะ แอดมีแค่ดับ มีปัญหาดับบนนะคะ ตลอดเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ทุกคนนะคะ ยังดับไม่ขาดเท่าไหร่นะคะ ดูเป็นแนวทางนะคะ ดูเป็นแนวทางกันไปเนาะ ทั้งรัฐบาลไทยลาวพัฒนาเลยนะคะ ยังดับไม่ขาดมากเลยนะคะ บนนะคะ แต่ว่าล่างนี่บ่มีปัญหาค่ะ ก็ขออย่าให้มันมีปัญหาเถอะค่ะ ขอให้เราดับเอาอยู่นะคะ เราจะช่วยได้ประหยัดงบหน่อยเนาะทุกคนนะคะ อ่ะดูเป็นแนวทางกันไปก่อนนะคะบ่สนใจละข่อยจัดแล้วข่อยฟันแล้วสามสองค่ะ แอดฟันไปแล้วสามสองนะคะ รอลุ้นนะคะ รอลุ้นสิเข้าอยู่บ่เนาะ แต่เพิ่นว่าสามสองเลขดังกันเด้จ้ะ เอาดังก็สร้างแล้ว จัดนี่เฮ้ยผู้ใดจัดได้ <laughs> ลองเบิ่งค่ะ เลขดังเพิ่นว่าสามสองนะคะ สามสองดังมากแล้วว่าซานเฮ็ดจั่งใดล่ะเฮา โอ้ย ตามมา ตามมาตลอดนะคะ พอถึงงวดจะออกแล้วจั่งซี้บ่ฮึ หรือมันสิไปออกตัวใหม่บ่จ๊ะ เอารอลุ้นนะคะ โอ้ แต่ถ้ามาตัวฟันตัวเน้นนี่สิได้เงินอยู่บ่ล่ะเฮ้ย ออกแปดเจ็ดซะให้มันแล้วซั้น ไปตัวไหนกันบ้างเนาะทุกคนนะคะ แอดก็ไปตัวสองตัวนี่ค่ะ รอรอดูลาวพัฒนาก่อนนะคะ มันจะออกตัวไหนเนาะทุกคนเนาะหวยแอดฟันไปเลยเด้สามสองนั่นหวยถือกระถือตัว มีบุญมีวาสนาร่วมกันก็คงได้หมานได้เฮงได้ปังละค่ะทุกคนนะคะว่ามีโศกน้ำกันได้ไหมเนาะเฮาเนาะอ่ะแคปค่ะแคปเอาจ้ะงวดนี้เด่นบนเด่นล่างว้ายไม่ใช่หนึ่งสองสองหนึ่งมาบนล่างแล้วสวยเลยบันเทิงเลยนะคะ ทุกคนนะคะโตไผโตมันเด้อถ้ามันออกแนวก็ได้แอดบ่เกี่ยวเด้อแอดเฮ็ดแนวทางให้เบิ่งซื่อๆ <laughs> ผู้ใดมักกะจัดโลดเขาโอ๊ยถ้าออกหนึ่งสองข่อยนี่ละผู้แรกบ่ได้เงิน โอ๊ยบ่มักคักจ้ะโอ้ถ้ามันมาจริงๆนะคะหนึ่งสองแต่ว่าหนึ่งศูนย์นี่ช่วงนี้รู้สึกว่าจะมาบ่อยเลยค่ะ อันตรายอยู่ด้วยหนึ่งศูนย์นี่โอ้ยลาวพัฒนาก็ออกบ่อยเด้ฮานอยก็ออกบ่อยนะคะ เอ๊ะรู้สึกว่ามันคือมันมาบ่อยแปลกๆนะคะบ่แม่นสิไปเขียนแหลดไทยซะบ่ล่ะเฮ้ยโอ้ยมาก็บ่ได้เงินดอกข้อยบ่มีในระบบดอกค่ะ เลขแอดก็มีแต่สามอันเนี้ยอยู่ สูตรไม่ให้แต่ใจมันรักนะคะ ส่วนมากไปเลขชอบตัวเองแหละค่ะทุกคน แอดก็นำเลขอายุนำเลขอันนี้แอดนี่แหละค่ะ ตามอยู่นี่แหละ ศูนย์หกศูนย์เก้านี่มันจะออกกี่โมงรัฐบาลไทย บัดยามให้มาบ่มาเด้ บัดยามบ่ให้มาออกดีๆเนาะ เอานี่ค่ะ แคปเอาเลยนะคะทุกคนนะคะ นี่ให้เบิ่งฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะ แนวทางนะคะทุกคน เอาให้มันมาบาดมันสิออกตัวใด เดี๋ยววันที่สิบหกก็รู้กันนะคะ ผู้ใดสิหมู่ ผู้ใดสิจา ผู้ใดสิได้กรีดได้กาดเนาะ โอ้ย พวกเฮานี่แม่เฮ้ย ชะละซี่ชะละซี่ว่าติ โอ้ย พวกเฮานี่แม่เฮ้ย อีหลีเด้ โอ้ รวยยกช่องเฮ็ดจั่งใดล่ะพวกเฮา อีหลีเด้ ถ้ามันออกศูนย์หนึ่งนะคะ หนึ่งสอง หรือว่าสองศูนย์นี่แอดบ่ได้เงินหรอกค่ะ บ่มีในระบบแอด ต้องรอลุ้นลาวพัฒนานะคะ มันจะมาตัวไหน มันก็มักเอาลาวพัฒนาไปออกดีดีๆเด้ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนนะคะ ก็ดูเอาเด้อนี่แหละค่ะแนวทางนะคะแอดก็ปรับสูตรใหม่นะคะ ปรับสูตรใหม่ตัวดับเนาะ อยากได้ตัวเดียวแขนๆเด้เนาะอัด โอ้ย เขาว่างวดก่อนนี่สามหนึ่งบ่ถืกแต่เสาหัวว่าซั้นผู้ใดล่ะเฮ้ยเป็นเสาหัว <laughs> เขาว่าเขาได้กันบักคักเลยสามหนึ่งว่าซั้นป๊าดที่เขาไปเอามาแต่ไสเลขอันนั้นบ่ค่ะ โอ้ เขาว่าสามหนึ่งเขาได้กันสนั่นอยู่ว่าซั้นเอาพวกเราคือบ่รู้เรื่องเฮ้ยมันเป็นเลขดังติจ้ะเอาแต่เขาว่าสามสามหนึ่งเลขดังเลขอันนั้นน่ะเนาะเลขนายกน่ะบ่โอ้ยข้อยก็บ่ได้รู้เรื่องรู้ราวกับเขาดอกค่ะ เห็นแต่เขาว่ากันถืกกันทึดๆอยู่มีแต่เสาหัวว่าซั้นโอ๊ยแอดบ่เป็นเด้อเสาหัว เอาไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะโชคดีจ้าทุกคน